ยังอยู่กับผมครับดีเจแมนมารุตนะครับใน Grand Prix News by Grand Prix Online นะครับแน่นอนครับอีกหนึ่งบูธอีกหนึ่งแบรนด์เราจะต้องมาครับในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 ครับ นั่นคือบูธของ Mercedes-Benz นั่นเองครับผมรถสวยราคาดีดียังไงไปดูกันครับ
สำหรับงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะครับ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยร่วมกับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ก็มาร่วมงานแสดงรถยนต์ครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยมีไฮไลท์มาด้วยกันถึง สอง รุ่นใน สาม variant ด้วยกันนะครับ ก็คือ The New จี แอล เอ สองร้อย AMG Dynamic นะครับ แล้วก็ A-Class ซึ่งมีด้วยกันถึง สอง รุ่น คือรุ่นที่เป็น AMG Dynamic แล้วก็เป็น Progressive ทั้ง สาม รุ่นที่พูดมาเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทย นั่นหมายความว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ แล้วเป็นการกลับมาทำตลาดของ A-Class ในราคาต่ำกว่า สอง ล้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยรุ่น Progressive เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ในขณะที่รุ่น AMG Dynamic ของ A-Class เนี่ยอยู่ที่ราคา สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดเลย The New จี แอล เอ นะครับ อยู่ที่ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้ ส่วนข้อเสนอต่างๆเนี่ยที่เรามายืนกันอยู่ที่ S-Class เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย S-Class นี่มันเปลี่ยนรุ่นไปแล้วหรือเปล่า ใช่ครับ ตัวนี้นี่น่าจะเป็น best offer ของงานนี้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณเลือกเป็นเจ้าของ S-Class ได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ คุณสามารถทำสัญญากับ Mercedes-Benz โดยการที่คุณชำระเป็นค่างวดเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ แล้วก็สามารถคืนรถได้เลยเหมือนเป็นการเช่าใช้ หรือคุณสามารถจะจ่ายเงินอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นเจ้าของรถยนต์ S-Class เอส ห้าหกศูนย์ อี รุ่นนี้นะครับ หรือถ้าคุณเข้ามาในงานหรือติดต่อกับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ย ผมเชื่อว่าราคาตอนนี้นี่น่าจะเป็น Best Buy ที่สุดแล้วสำหรับ เอส ห้าหกศูนย์ อี คือเรียกว่าไม่มีครั้งไหนที่เราขายรถ S-Class ราคาต่ำกว่า หก ล้านแบบตอนนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถือว่า Best Buy เลย แล้วในหลากหลายรุ่นที่มีในงาน Motor Expo นะครับ ก็มีหลายรุ่นเลยที่ร่วมรายการก็คือเรามีแถม iPhone สิบสอง ไปด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณสนใจจะทำเรียกว่า leasing นะครับ ข้อเสนอทางการเงินเนี่ยครับ ร่วมกับบริษัท Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทยเนี่ย มีโอกาสลุ้นรับทองคำน้ำหนัก สามสิบห้า บาท มูลค่า หนึ่ง ล้านเนี่ยถึง สาม รางวัลด้วยกัน โดยมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องทำสัญญาภายในปีนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทถึง สาม รางวัลด้วยกัน ยังไงขอเรียนเชิญที่บูธรถยนต์ Mercedes-Benz หรือผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ
เรียกว่าเกือบจะห้ามใจไม่อยู่ ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเห็นกับตาตัวเอง อยากจะมาสัมผัสครับ มากันได้นะในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ครับ ตั้งแต่วันที่ สอง จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีครับ ห้ามพลาดเลยนะครับนะฮะมากันครับที่บูธของ Mercedes-Benz ครับ